นะคะ นี่แหละค่ะ ยายน้อยพาเพื่อนๆชม ถนนหนทางทางคนเดินค่ะ ถนนค่ะ ประเทศฮ่องกง เพิ่นเฮ็ดดีดีเด้อค่ะ ทางย่างนะ มื้อนี้ยายน้อยสิไปบ้านคุณยายทวดค่ะ ยามเมื่อยนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ มื้อนี้ยายน้อยเห็นผัก นี่ค่ะ ผักขึ้นฉ่าย ทางย่าง สิไป คอนโดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายน้อยสิไปบ้านคุณยายทวดค่ะ แต่ละคอนโดนะคะ ทางย่างสิมีหลังคา เพิ่นสิมุงหลังคาไว้ให้ โดค่ะ ประเทศฮ่องกง เพิ่นเฮ็ดดีดีเด้อค่ะ ทางย่างนะ ย่างอยู่กล้อง บ่ค่อยนิ่ง ก่อนที่ย่างเข้าคอนโดไปในชุมชนต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ให้ ประชาชนของเพิ่น ได้ย่างอย่างสบายที่สวยไหวในประเทศฮ่องกงค่ะ นี่แหละค่ะ ที่สวยไหวในประเทศฮ่องกงค่ะ นี่แหละค่ะ สบายใจค่ะ ถนนก็สะอาดสะอ้าน ข้างบนก็มีหลังคา นี่แหละค่ะ ฝนให้ประชาชนของเพิ่นย่าง อย่างสบายใจฝนตกก็บ่ย่านเปียก แดดออกก็บ่ย่านร้อนค่ะ ทางย่าง สิไป คอนโดเนาะค่ะเนาะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ย่างอยู่กล้อง บ่ค่อยนิ่ง ก่อนที่ย่างเข้าคอนโด แต่ละคอนโดนะคะ ทางย่างสิมีหลังคา เพิ่นสิมุงหลังคาไว้ให้ นี่ก็เป็นทางเลี้ยวเข้าอีกคอนโด หนึ่งแล้วค่ะ ทางเลี้ยวเข้า ยายน้อยไปในชุมชนต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ก็เลยซื้อค่ะ ซื้อผักขึ้นชัย มีหอมป้อม มุงหลังคา กันแดดกันฝนยามเมื่อยนะคะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ เมื่อนี้ยายน้อยเห็นผัก นี่ค่ะ ผักขึ้นช่ายตายใจค่ะ ถนนก็สะอาดสะอ้าน ข้างบนก็มีหลังคา นี่แหละค่ะถนนคนเดิน ของประเทศฮ่องกงเพิ่นเฮ็ด มื้อนี้ยายน้อยสิไปบ้านคุณยายทวดค่ะ ถนนคนเดิน ของประเทศฮ่องกงเพิ่นเฮ็ดนี่แหละค่ะ ก็เลยซื้อค่ะ ซื้อผักขึ้นชัย มีหอมป้อม นี่แหละค่ะ ก็เลยซื้อค่ะ ซื้อผักขึ้นชัย มีหอมป้อม เช้านี้ยายน้อยมาทักทาย เพื่อนๆนะคะ แล้วก็พามาย่าง อันนี้เป็นทางย่างสิไปคอนโดไปในชุมชนต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ทางย่าง สิไป คอนโดเนาะค่ะเนาะ ก็มีเก้าอี้นั่งนะคะนี่ค่ะ มันเช็ดเก้าอี้นั่งไว้ให้ ไว้ให้คนนั่ง พัก เห็นไหมคะเพื่อนๆ หลังคา มื้อนี้ยายน้อยสิไปบ้านคุณยายทวดค่ะ แต่ละคอนโดนะคะ ทางย่างสิมีหลังคา เพิ่นสิมุงหลังคาไว้ให้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หลังคา มาถึงก็สิมีทางเลี้ยวเข้าไปแต่ละคอนโด ทางอย่างสิไปคอนโดนะคะ คุณนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หลังคา น้ำเมื่อยนะคะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ เมื่อนี้ยายน้อยเห็นผัก นี่ค่ะ ผักขึ้นฉ่าย เสาในยายน้อยมาทักทาย เพื่อนๆนะคะ แล้วก็พามาย่าง อันนี้เป็นทางย่างสิไปคอนโด ทางย่างสิไปคอนโดนะคะ คุณนะคะ ไปในชุมชนต่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ มุงหลังคา กันแดดกันฝน ถนนก็สะอาดค่ะ ทางสยางไปคอนโด ต่างๆค่ะ ในชุมชนเขต ก็เลยซื้อค่ะ ซื้อผักขึ้นชัย มีหอมป้อม มื่อนี้ยายหน่อยสิไปบ้านคุณยายทวดค่ะ ถนนคนเดิน ของประเทศฮ่องกงเพิ่นเฮ็ดให้ ประชาชนของเพิ่น ได้ย่างอย่างสบาย นะคะ นี่แหละค่ะ ยายน้อยพาเพื่อนๆชม ถนนหนทางทางคนเดินค่ะ ถนน สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ให้ ประชาชนของเพิ่น ได้ย่างอย่างสบายคนเดิน ของประเทศฮ่องกง เพิ่นเฮ็ดว่ามีเก้าอี้นั่งไหมค่ะนี่ค่ะ เพิ่นเช็ดเก้าอี้นั่งไว้ให้ ไว้ให้คนนั่ง พัก ก็มีเก้าอี้นั่งเลยค่ะนี่ค่ะ เพิ่นเช็ดเก้าอี้นั่งไว้ให้ ไว้ให้คนนั่ง พัก เห็นฝนให้ประชาชนของเพิ่นย่าง อย่างสบายใจฝนตกก็บ่ย่านเปียก แดดออกก็บ่ย่านร้อนค่ะ ถนนคนเดิน ของประเทศฮ่องกงเพิ่นเฮ็ด มาถึงก็สิมีทางเลี้ยวเข้าไปแต่ละคนบายใจค่ะ ถนนก็สะอาดสะอ้าน ข้างบนก็มีหลังคา นี่แหละค่ะโตค่ะ ประเทศฮ่องกง เพิ่นเฮ็ดดีดีเด้อค่ะ ทางย่างนะ มุงเพิ่นมุงหลังคา กันแดดกันหายใจค่ะ ถนนก็สะอาดสะอ้าน ข้างบนก็มีหลังคา นี่แหละค่ะ มุงเพิ่น